สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะเป็นคลิปที่หลายๆคน เรียกร้องอยากให้พี่อูทำให้ดูนะคะ อืมนี่คือเรื่องของการตัดขอบใบอ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะทำการ เปิดถุงหน้าวัว หน้าวัวรี ลีกาเล่ตัวที่พี่อูทำโชว์ให้ดูจำได้ไหมคะ ที่พี่อูเคยทำออกคลิปไว้แล้ว ตอนที่ได้น้องมาใหม่ๆ วันนี้เราจะมาเปิดถุงกันหลังจากอบนะคะ เดี๋ยว ชมไปพร้อมกันเลยนะคะ นะคะ ตอนนั้นที่เราทำอ่ะมันมีใบเดียวใช่ไหมคะ แล้วก็ไม่มีรากเลยจำได้ไหม มาดูวันนี้กันนะคะ คือพี่อูเห็นแล้วแหละว่ามันเกิดใบใหม่ ซึ่งชน มันยาวมันมันยาวเกินก้านเดิมมัน มันชนถุง ยังไงก็ต้องเอาออกนะคะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหักเสียหายได้ นี่ค่ะ นี่ อันนี้คือเกิดใหม่ เกิดใหม่ในถุงเลยนะคะ เดี๋ยวพี่อูเอาออกจากกระถางให้ดู นี่ค่ะ อันนี้คือราก อันนี้ปลายรากมีเสียหาย มันเสียหายเองมันนะคะ ก็ไม่เป็นไร นี่นะคะ อันนี้คือรากใหม่ นี่นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ รากใหม่ที่เกิด นี่ก็รากใหม่ แล้วก็ลงไปในกระถางนะคะ นี่นะคะ และทีนี้ นี่นะคะ สิ่งที่หลายๆสวนแบบว่า เจอปัญหานี้นะคะ เดี๋ยวเรา ก่อนอื่นนะคะ ตอนเปิดถุงออกมาแล้วนะคะ พี่อูอยากให้ฉีด อันนี้นะคะ เป็นน้ำที่พี่อูผสม ไฟซานนะคะ น้ำหนึ่งลิตรเนี่ยใส่ไป สามจุดเจ็ดห้า ซีซีนะคะ เป็นอัตราที่เราเอาไว้ฆ่าเชื้อโรคเลยนะคะ แล้วในนี้มีอิกินาริผสมไปด้วย พี่อูต้องการให้ไม้มันสดชื่นนะคะ แล้ว สองตัวนี้ก็พอค่ะ สองตัวนี้ก็พอนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ไปเร่งรากอะไรมัน จากนั้นนะคะ ให้ฉีด ให้ฉีดนะคะ ให้ทั่วเลยนะคะ ทั้งหน้าใบและหลังใบ นี่นะคะ อืม นะคะ นี่นะคะ จากนั้น ปล่อยให้แห้งค่ะ นะคะ เดี๋ยวเอาเอาน้องวางไว้ข้างล่างก่อน ปล่อยให้แห้งนะคะ ให้ใบแห้งนิดนึง วันนั้นเราทำกันสองต้นใช่ไหมคะ มาดูอีกต้นหนึ่ง นี่นะคะ มาดูอีกต้นหนึ่งว่าจะเป็นระยะไหน สังเกตดูน้ำของพี่อุ๊เห็นไหมคะ พี่อุ๊ใส่น้ำลงไปในถุงขนาดนี้เลยนะคะ หลักการในการอบต้นไม้ของพี่อูนะคะ บางคนจะถามว่าต้องอบกี่วันนะคะ พี่อูจะไม่มีหลักการแน่นอนว่าต้องอบกี่วันนะคะ พี่อูดูกับสภาพต้นไม้เป็นหลักนะคะ ว่าต้นไม้ที่ต้นที่อบเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่ารากมันเดินแล้ว หรือว่ายอดใหม่มันแทงออกมาแล้วอย่างเงี้ย ก็เอาออกจากถุงได้นะคะ ไม่ต้องกลัวว่าอากาศข้างในมันร้อนมันจะไหวเหรอ อันนั้นเราไปคิดแทนต้นไม้นะคะ หลักการของเราก็คือว่าไม่ต้องการให้ต้นไม้คายน้ำ แล้วก็แตกรากให้ได้เร็วที่สุดนะคะ ในการอบไม้ของเรานะคะ อันนี้ก็สามารถอยู่ได้เท่าที่สภาพมันมันเหมือนมันบีบบังคับอะ อย่างเช่นต้นนี้ก็คือต้นชนแล้วนะคะ เกิดใบใหม่ขึ้นมาชนยอดถุงแล้ว พี่อูก็ต้องเอาออกนะคะ แล้วก็เลยถือโอกาสที่จะวันนี้คือมาตัดทริมขอบใบให้ดูเลยนะคะ ต้นนี้นะคะในวันที่เราทำกันเนี่ยนะคะ คือมันมีการติดเชื้อมาจาก เอ่อ มา มาอยู่ก่อนแล้วนะคะ แล้วพี่อูก็ได้พ่นยากันราพ่นแบคทีเรียไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ มันก็หยุดลามนะคะ มันก็คือเป็นแผลแห้งไป แล้วก็แตกเป็นใบใหม่ออกมาให้เห็นเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันชัดๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างล่างกันนะคะ นี่ จากวันนั้นที่ไม่มีรากเลย จำได้ไหม แล้วดูวันดูรากของวันนี้นะคะ คือออกมารอบเลยนะคะ ตรงนี้จะเห็นว่าแบบรากหนาแน่นมากเลย เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ นะคะ แล้ว นี่ใบเป็นสีอย่างนี้นะคะ ขนาดวันนั้นว่าที่เราก็ทำทรีทเมนต์อะไรกันแล้วนะคะ ก็คือมันก็ยังมีมีเกิดขึ้นได้นะคะ พี่อูมองว่ามันเป็นเรื่องไม่ได้แบบรุนแรงอะไรนะคะ เพราะว่ามันเป็นธรรมดาของการขนส่งมาจากทวีปอเมริกาใต้อะ มาถึงประเทศไทยอะ อยู่ในกล่อง จากคนขายก็กว่าจะส่งถึงเราอีก แบบสภาพนี้พี่อูว่าก็โอเคแล้วนะคะ คือวันนั้นเราทั้งแบคทีเรียทั้งยาลาเราครบเลย นึกออกไหมคะ มันก็ไม่ไม่ได้ลามมากขึ้นนะคะ อันนี้คือ คือเท่าเดิมนะคะ แต่แผลอะดูรู้ว่ามันแห้ง มันไม่ได้ลามนะคะ จริงๆถ้าแผลแห้งเนี่ยนะคะ เราไม่จำเป็นจะต้องไปตัดมัน คลิปวันนี้ที่เราจะทำคือเราจะทำกับการเล็มขอบเล็มขอบนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแผลแห้งไม่ได้ฉ่ำน้ำอะไรอ่ะ พี่อูก็แบบปล่อยนะคะ ไม่ไม่ต้องไปทำอะไรมัน เพราะว่าเนี่ยค่ะ มันเดี๋ยวมันมีใบใหม่มา มันก็จะทิ้งใบนี้อยู่เดิม แต่ใบเนี้ยถ้าเกิดมันไม่ได้ลามอะไร เราไม่ต้องทำอะไรนะคะ ก็ยอมแบบว่าน้องดูไม่สวยไม่เพอร์เฟกต์แต่แบบว่าเพื่ออนาคต ใบนี้ก็จะโตสวยงามนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้อง ฆ่าเชื้อให้น้องก่อนละค่ะ ใบอ่อนสังเกตนะคะ พี่อูไม่ฉีดมันนะคะ เพราะมันไม่มีอะไร พี่อูจะฉีดใบที่แบบใบนี้นะคะ ใบอ่อนเราจะแบบเอาไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าน้องยังเล็กมากเลยนะคะ ฉีดด้านหน้าด้วย ฉีดอย่างนี้ แล้วปล่อยให้น้องแห้งค่ะ ต้องทำอะไรเลยนะคะ ปล่อยให้น้องแห้ง อืม ที่วันนี้คลิปของวันนี้ที่เราจะทำคือต้นนี้ค่ะ เราจะมาตัดขอบใบ ตัดยังไงนะคะ ตัดยังไง จริงๆพี่อู๋ออกตัวก่อนนะ ว่าบางทีก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จไปซะทุกครั้ง ในการที่จะเล็มขอบใบแล้วไม่ให้ลามต่อนะคะ คือบางครั้งก็ก็มีแบบว่ามีเฟลก็มีลามนะคะ เพราะว่ามันก็อาจจะมีการลุกลามของเชื้ออะไรอย่างเงี้ย แต่เท่าที่พี่อูดูวันนี้นะคะ ใบนี้จริงๆแล้วโอเค แต่วันนี้เราจะมาตัดกัน เดี๋ยวพี่อูจะตัดอย่างนี้ นี่ เห็นตรงนี้ไหมนี่นะคะ เดี๋ยวพี่อูจะใช้กรรไกรนะคะ ตัดเข้ามา ตัดเข้ามา ตรงขอบ ช่วงนี้ตั้งแต่ช่วงนี้ตรืดลงไปข้างล่าง ตรงนี้ตรืดขึ้นมาถึงตรงนี้นะ เดี๋ยวพี่อูจะตัดให้ดู เดี๋ยวรอให้ให้ใบแห้งนิดนึงนะคะ อันนี้ใบยังไม่แห้งดี มาพูดถึงเรื่องกรรไกรกันก่อนดีกว่า วางน้องไว้ตรงนี้ก่อน มาพูดถึงเรื่องกรรไกร กรรไกรที่พี่อูจะแนะนำให้ใช้นะคะ ในงานนี้ มันเป็นความเชื่อ ซึ่งคำพูดนี้พี่อูได้ฟังมาจากคุณลุงชาวญี่ปุ่นที่เขาทำบอนไซนะคะ พี่อูก็ไม่ไม่รู้ว่ามันจริงแค่ไหน แต่ลุงคนนี้เขาก็แบบว่าทำเรื่องบอนไซมา ตอนนี้เขาน่าจะเสียชีวิตแล้วค่ะ เพราะเขาแก่มากๆแล้วนะคะ เป็นคุณลุงที่ที่ให้สูตรดิน สูตรดินบอนไซสูตรหนึ่งมาให้พี่อูผสมจำหน่ายในประเทศไทยตอนนี้นะคะ ลุงเขาก็บอกว่า ใบสนที่เวลาเราใช้ ใช้กรรไกรตัดอะ ให้ใช้กรรไกรสแตนเลส ไม่ให้ใช้กรรไกรเหล็กดำนะคะ เพราะลุงบอกว่าใบสน ที่ใช้ อันนี้เป็นแอลกอฮอล์นะคะ แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใบสนที่ใช้กรรไกรสแตนเลสนะคะ ในการ ในการตัดเล็มอ่ะ เขาจะแบบใบสนอ่ะ มันจะมีเป็นแบบส่วนของสีน้ำตาล เวลาบอนไซอะค่ะ เขาจะต้องเล็มออก หรือว่าเวลาเขาทำบอนไซที่เป็นไซส์เล็กๆมาเมะอะ แล้วใบของบอนไซมันใหญ่เกินกว่าขนาดของกระถางอ่ะ มันทำให้ไม่สมดุลอ่ะ เขาจะต้องมีการทริมใบบอนไซไอ้ตัวสนดำเนี่ยค่ะ ให้สั้นๆนะคะ วิธีการทริมของเขา เขาจะแนะนำให้ใช้กรรไกรสแตนเลสค่ะ จากนั้นให้ทำการฉีดน้ำล้างไอ้ตัวยางสน เราก็ จะใช้กรรไกรสแตนเลสเหมือนกัน เพราะเขาบอกว่าในใบสนเนี่ย มันทำให้แบบว่า ใบไม่ดำ ไม่ทิ้งรอยดำไว้นะคะ ซึ่งพี่อูก็ไม่รู้ว่า ในไม้ใบเนี่ยอย่างในอย่างในตัวฟิโลเดนดรอน หรือว่าแอนทูเรียมเนี่ย กรรไกรสแตนเลสกับกรรไกรเหล็กเนี่ยจะมีผลต่างกันหรือเปล่านะคะ แต่วันนี้ที่พี่อูจะทำเนี่ยคือใช้กรรไกรสแตนเลส นะคะ แต่พี่อูจะไม่ให้เพื่อนๆทุกคนใช้น้ำฉีดหลังจากการตัดนะคะ คือเราฉีดฆ่าเชื้อไปก่อน จบตัดแล้วปล่อยแห้งเลยค่ะ ไม่ให้แบบว่า มีน้ำเข้าไปฉีดอีกนะคะ ประมาณสามวัน นะคะ ประมาณสามวันที่เราจะไม่ให้น้ำมันโดนใบนะคะ แล้วกรรไกรพี่พี่อูเอามาจำหน่ายในประเทศไทยอ่ะ มีมีหลายรุ่น สแตนเลสนะมีหลายรุ่น อันนี้จะชื่อรหัส ที เอส สองหนึ่งศูนย์ขีดหนึ่ง ไอ้ขีดหนึ่งของพี่อูเนี่ยคือสแตนเลส มันจะมีขีดสอง ขีดสองเป็นเหล็กดำนะคะ ขีดหนึ่งเป็นสแตนเลส พี่อูจะตีแบรนด์ตัวเองไว้คือ TGS ให้โรงงานที่ผลิตอะค่ะ ตีแบรนด์ให้คือการันตีว่าใช้สแตนเลสเกรด พิเศษเลย เกรดดีเลย ไม่แบบว่าใช้มาเคลือบแล้วแบบว่าใช้ใช้ไปสนิมขึ้นนะคะ พี่อุ๊กกล้าตีแบรนด์บริษัทตัวเองเลยคือ TGS ลงไปที่สินค้าพี่อุ๊ทุกตัวนะคะ มันจะมี รุ่นนี้ ที เอส สองหนึ่งศูนย์ขีดหนึ่ง อันนี้จะเป็น ที เอส หนึ่งแปดศูนย์ เป็นตัวเล็กลงมานะคะ ก็จะเหมาะสำหรับคุณผู้หญิงค่ะ มือน้อยๆนะคะ มือน้อยๆ เป็นสแตนเลสเหมือนกัน นี่ค่ะ จะเป็นเล็กๆแบบนี้ สำหรับมือผู้หญิงนะคะ ปากก็ยาวพอกันนะคะ เพียงแต่ตรงนี้นิ้วเล็กๆของคุณผู้หญิงนะคะ ซึ่งคุณผู้ชายก็อาจจะลำบากนิดนึง แต่คุณผู้หญิงเนี่ยสบายเลยนะคะ แล้วก็ราคาถูกกว่าตัวยาวด้วยค่ะ อันนี้คือ สิบแปด เซนนะคะ อันนี้ก็คือสแตนเลสเหมือนกัน อันนี้ก็ตีตีแบรนด์เหมือนกัน ก็มี TGS ตรงนี้คือรับประกันได้เลยนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง จะเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะเหมาะกับคนมือใหญ่ นี่นะคะ จะเป็นเหมือนกรรไกรที่เขาใช้ตัดผ้า เห็นไหม มันจะใส่เข้าไปได้ทั้งมือเลย เห็นไหมคะ อันนี้ก็จะเหมาะกับคุณผู้ชายก็ได้ คุณผู้หญิงที่ห้าวๆหน่อยอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็ตีแบรนด์เหมือนกัน แบรนด์ TGS คือรับประกันเลย อันนี้จะค่อนข้างที่จะแข็งแรงมากด้วยรูปทรงของมันพอจะนึกออกไหมคะ กระชับเข้ากับมือนะคะ ตัด นะคะ ก็จะมีสามรุ่น นะคะ มีตอนนี้มีสามรุ่น แล้วแต่ใครถูกโฉลกอันไหน ก็จัดกันได้เลยนะคะ อันนี้พี่อุ๊มาแนะนำให้นะคะ แต่รุ่นนี้ รุ่นนี้รู้สึกจะหมด เป็น ที เอส สองร้อย อันนี้จะยี่สิบเซน ตัวนี้รู้สึกจะหมดนะคะ เนี่ย ตัวนี้ ตัวนี้ก็ถนัดอีกตัวหนึ่ง ต้องนำเข้าชุดใหม่ค่ะ เวลาสั่งโรงงานผลิตต้องมีจำนวน พี่อุ๊ก็เลยยังไม่ได้สั่งใหม่นะคะ อ่ะ ต่อไปเราจะมาตัดกัน ต่อไปนะคะ เราจะมาตัดกันนะคะ กรรไกรอันนี้พี่อุ๊ใช้งานมาแล้วนะคะ แต่พี่อุ๊จะเลี่ยงไม่ใช้งานหนักกับกรรไกรอันนี้เพื่อรักษาความคม อันนี้จะกริบมาก แล้วก่อนใช้งานทุกครั้งนะคะ ฉีดแอลกอฮอล์ลงไป หลังใช้เสร็จก็ฉีดแอลกอฮอล์ลงไปนะคะ แล้วพี่อุ๊ก็จะวางผึ่งเอาไว้ ให้มันแห้ง เนี่ยนะคะ โอเค เรามาตัดกันเลยนะคะ นะคะ เริ่มกันที่จุดนี้ อ่า จุดนี้ใบ ใบจุดนี้นะคะ ใบจุดนี้นะคะ ในกล้องเดี๋ยวน่าจะซูมเห็น จุดนี้นะคะ ยังดีอยู่ เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องตัดจุดนี้ออกไปก็ได้ค่ะ ตัดเหนือรอยสีน้ำตาลที่เรามองว่ามันเป็นเนื้อดีแล้วนะคะ ออก ตัด ตัดเลยส่วนที่เป็นสีน้ำตาลออกไปนะคะ นี่ ตรงจุดนี้พยายาม พยายามเลี่ยงไม่จับมันนะคะ แล้วถ้ามือเราไปจับโดนก็เอาแอลกอฮอล์ฉีดใส่มือเรา จำไว้ว่าต้องสะอาดมากๆเลยนะคะ จากนั้น นี่นะคะ ตัดส่วนนี้ออกค่ะ เดี๋ยวพี่อุ๊จะตัดจากด้านด้านเนื้อดีเข้ามาหาดีกว่านะคะ อาจจะมองไม่เห็นในกล้องนิดนึงนะคะ ตัดส่วนที่เป็นเนื้อดีผ่านเนื้อดีเข้าไป แล้วก็ตัดเฉียงขึ้นบน เดี๋ยวพี่อุ๊จะเอาเศษชิ้นส่วนหลังการตัด ให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าตัดเหนือจากรอยแผลไปประมาณไหน อ่า นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ ประมาณครึ่งเซนนะคะ ประมาณครึ่งเซนที่เราจะตัดออกไป เนี่ยนะคะ โดยเชื้อที่เข้าหน้าวัว ร้อยละเก้าสิบเก้าได้ ร้อยละเก้าสิบเก้าได้เนี่ย มันเป็นเชื้อแบคทีเรียค่ะ เป็นโรคระบาดในหน้าวัวเลยนะคะ ไอ้เหลืองๆที่เข้าทางขอบใบ เนื่องจากแบคทีเรียเนี่ย มันจะเข้าได้ก็คือไอ้รูเปิดธรรมชาติตรงข้างขอบใบเนี่ยค่ะ ถ้ามันเป็นแผล ถ้ามันเป็นใบปิดๆแข็งแรงดีอ่ะ แบคทีเรียมันเข้าไปในบริเวณเนื้อดีไม่ได้ มันต้องมีช่องเปิดให้มัน ช่องเปิดของใบพืชก็อยู่ด้านข้างเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ย ช่องเปิดธรรมชาติเนี่ย มันจะเข้าอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเวลาพี่อู้เห็นใครชอบเอามือจับหน้าวัวนะคะ แล้วก็มาบอกว่าไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไรหรอก พี่อู้อยากจะบอกว่ามันมองเห็นที่ไหนแล้วเชื้อโรคอ่ะ บอกให้ไม่จับก็คือไม่จับ ยังจะมาจับมือพี่อู พี่อูแบบอยากจะแบบฟาดเลย ดื้อ นะคะ <laughs> โหดไหมอินไหม นะคะ อ่ะ ตรงนี้มีอีกหน่อยนึง เดี๋ยวพี่อูจะตัดออกไปด้วยเลยนะคะ จำไว้นะคะว่าอย่าจับใบหน้าวัวเล่น ด้วยความที่มันเป็นกำมะหยี่ เป็นขนๆนี่แหละค่ะ เชื้อมันติดไปบนใบได้ง่ายมาก นะคะ ถ้าเราไม่มั่นใจว่าตรงไหนไปโดนส่วนที่เป็นแบคทีเชื้อแบคทีเรียแล้วเอาแอลกอฮอล์ฉีดเลยค่ะ นะคะ โอเค นะคะ พี่อูจะพี่อูยังไม่ตัดในจุดนี้ออก นะคะไม่มันจะเป็นสีน้ำตาลตรงจุดนี้จุดนี้จุดนี้นะคะพี่อูยังไม่เอาออกเพราะว่าพี่อูจะตัดโชว์ให้ดูแค่นี้พอจริงๆตรงนี้พี่อูมองว่ามันไม่ซีเรียสอะไรละมันแห้งละนะ ไม่ต้องไปทำอะไรมันก็ได้นะคะแล้วเดี๋ยวเราตัดแค่เนี้ยพี่อูจะเนี้ยเราก็ไม่ต้องทำอะไรนะคะคือเอาไว้ในที่ที่แบบว่า ในโรงเรือนเราในจุดที่ไม่รดน้ำโดนใบนะคะรดน้ำให้น้องคือรดน้ำเฉพาะที่รากนะคะ แค่นั้นเอง เอาวางไว้ ตัดกันอีกต้นไหมอีกต้นหนึ่งจากพี่อู้มองว่าอีกต้นหนึ่งไม่ไม่ค่อย ไม่ค่อยไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะเดี๋ยวเอาไว้ อืม อ่ะแต่ว่าตัดได้ตัดได้ข้างบนตัดได้ นะคะ พี่อูจะตัดไว้ให้ดู นะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันวันต่อไป ว่าลักษณะของแผลที่แห้ง ตรงนี้ พี่อูเล็งละ ตรงจุดนี้นะคะ เดี๋ยวพี่อูนะ จะตัดตึ๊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 ด ลงไปถึงตรงนี้เลย ท้าทายมาก ท้าทายมากแต่ลองดูนะคะ ลองดู ถ้าเรียกว่าเป็นคุณหมอก็ผ่าตัดใหญ่เลยล่ะค่ะคราวนี้ เปลี่ยนหัวใจ เวอร์ <laughs> ยาวไปเลยนะคะ สุดอะ ตัดของวันนี้คือสุดอะ บอกเลยว่าสุด นี่ นี่คือส่วนของโลกที่ตอนมาตอนมานี่น้องคนขายเขาก็บอกแล้วนะคะว่ามันมันมีติดมันมีติดเชื้อมานะคะแล้วพี่อูก็พ่นยาแล้วมันหยุดแค่นี้มันไม่ลามมันแห้งจริงๆแล้วยาที่พ่นวันนั้นเนี่ยนะคะคือ คือ work มากอะบอกได้เลยว่า work มากนี่คือเชื้อราและแบคทีเรียที่หยุดเลยนะคะ เห็นไหมคะเนี่ย แล้ววันนี้เราตัดกันเพื่อที่จะแบบ โชว์ว่า มาตัด ตัดด้วยวิธีไหน ตัดยังไง เดี๋ยวพี่อุ๊เห็นตรงนี้แล้วพี่อุ๊ขัดใจ มันรู้สึกว่าไม่ธรรมชาติ เราเสริมความมนให้น้องนิดนึง โอ้โห มีความใกล้เคียงธรรมชาติไหม ต่อไปด้านนี้นะคะ ด้านนี้ อ่า เดี๋ยวเราจะตัด ตึ๊ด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  อย่างนี้กันเลยนะคะ
อย่างนี้กันเลย วันนี้พี่อูแบบบ้าดิเดือด นี่นะคะ ตัดลงไปเลยค่ะ เป้าหมายคือไม่ใช่ว่าตัดแค่โรคออกอย่างเดียว เอาสวยด้วยค่ะวันนี้
เอาเหมือนแบบว่ามองระยะไกลนี่แบบไม่รู้เลย อ้าวนี่ตัดเหรอ นึกว่าธรรมชาติ นี่ค่ะ ตัดออกแบบนี้เลยนะคะ อืม แล้วโอเคแล้วล่ะ แต่ตรงเนี้ยพี่อุ้ยจะเหลือไว้นี่นะคะ จุดตรงกลาง จะไปตัดแบบเดี๋ยวน้องแบบ อ่า โอเค เรียบร้อยแล้วแหละนะ สองต้นนี้นะคะ ตัด นี่ นี่อีกต้นหนึ่ง นี่ อืม สองต้น อืม นี่ อ่า นี่นะคะ ก็แล้วเดี๋ยว พี่อูจะปล่อยไว้อีก สามวัน นะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า เดือนเมษา เอ้ย มีนา ยี่สิบเก้า มีนาคม อ่า แล้วเดี๋ยวเรามาดู อ่ะ ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด หนึ่ง เอางี้ วันที่สอง เดี๋ยวพี่อูจะมาถ่ายรูปวันที่สองให้ดู นะคะ ว่ามันเป็นยังไงนะคะ อ่ะ และแล้วก็ผ่านมา สี่ วันแล้วนะคะ วันนี้วันที่สองเมษายนนะคะ เรามาอัปเดตดูผลงานกันนะคะ จะเห็นได้ว่าขอบใบไม่มีเหลืองลามเข้ามาด้านในนะคะ นับว่าเป็นการตัดที่ค่อนข้างประสบความสำเร็จพอสมควรเลยนะคะ ขอบแผลค่อนข้างแห้งสนิทนะคะ ไม่มีสีเหลืองลามเข้ามาแล้วนะคะ โดยเฉพาะใบนี้นะคะ เราตัดกันตั้งแต่หัวจรดท้ายเลยนะคะ สองด้านนะคะ ขอบใบก็ยังสวยงามอยู่นะคะ วันนั้นกรรไกรเราคมมาก แล้วก็ทำความสะอาดได้ได้อย่างดีก่อนตัดด้วยนะคะ ระยะนี้อย่างที่บอกนะคะ ห้ามรดน้ำโดนใบนะคะ ให้น้ำเนี่ยหยอดไปที่โดยโดยบริเวณรากเท่านั้นนะคะ แล้วก็ใบอ่อนก็ไม่ชะงักด้วยค่ะ ใบอ่อนนี้พัฒนาตามปกติ อันนี้คือบัวรดน้ำของพี่อูนะคะ ไม่ให้โดนใบนะคะ ไปดูเนี่ยไปดูที่รากกันเนี่ยค่ะ หยอดไปที่รากแบบนี้เลยค่ะ รากก็ยังปกติอยู่นะคะ ถ้าใครมีปัญหาหน้าวัวขอบใบเหลืองจากเชื้อแบคทีเรียนะคะ ก็ลองทำวิธีพี่อูดูนะคะ คิดว่าได้ผลดีค่ะ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ